นันทชัย
นันทชัย
อ่ากีรติมงคลเลิศ
อ๋อหนึ่งทับสิบ
หนึ่งทับสิบ
ห้องเดียวกันครับ
ห้องเดียวกันอ่า
อ๋อ เส้นนี่หว่าเด็กเส้น
ตอนนี้ ก็ทำงานสบายๆ ขายไวน์ import ไวน์ แล้วก็ขายส่วนใหญ่ในเมืองไทย
อืม
ก็ แต่ผมส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่สิงคโปร์ เพราะชอบ ชอบอากาศชอบ บรรยากาศที่นั่น
ไม่มีชื่อเล่นที่เพื่อนเรียกบ้างเหรอ
เรียกนันไง
อ๋อนัน
เออเรียกนัน
อ่าบางคนนี่ตัวเล็กชื่อยักษ์อะไรอย่างเงี้ยบางคนตัวใหญ่ชื่อจิ๋วอย่างเงี้ยนึกว่ามีชื่อเล่นแปลกๆไม่มี
ไม่มีไม่มีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลกๆมนสันรู้จักผมดี มนสันรู้จักกันตั้งแต่เด็ก
เอาแล้วสถาบันสวนกุหลาบนี่มีความประทับใจอะไรบ้างครับตอนเด็กๆเนี่ย
สวนกุหลาบทำให้ผมเป็นผู้ใหญ่
อืม
สวนกุหลาบทำให้ผม mature
อืม
ถ้าพูดจริงนะ
ครับครับ
ก็คือพวกเราจะรู้ว่า เราเรียนสวนกุหลาบเนี่ยมศหนึ่งทุกคนนะเอออยู่ในกรอบแต่พอมศสองปุ๊บทุกคนเรียนเหมือนมหาวิทยาลัย <laughs> ใครอยากเรียนก็เรียนใครอยากเตะบอลก็บอล <laughs> ก็อยากใครอยากเล่นอะไรก็เล่น
อ่า
นั่นนั่นคือ characteristic ของสวนกุหลาบ
อืม
แล้วผมเชื่อว่า characteristic นี้ทำให้พวกเราครีเอทีฟ
เดี๋ยวถามนะที่บอกว่าค้าขายเกี่ยวกับไวน์ถ้าเกิดมีเพื่อนบางคนซึ่งเขาซึ่งยังไม่ค่อยแบบคุ้นเคยกับทางคุณคุณนันเนี่ยนะเขาอยากจะซื้อไวน์มาดื่มบ้างต้องทำยังไงอะครับ
ไอ้ตามจริงผมพูดเรื่องวายไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อขอบคุณมนสันอ๋อ
อ่าคุณมนสันยังมียังมีอยู่ยังมี
มีลิงก์ให้อยู่ต้องใส่ต้องเอาลิงก์มาลงประชาสัมพันธ์ใหม่อ๋อโอเคได้ครับได้ครับได้
อ่า มียูทูบอยู่ เพียงว่า ตอนนั้นพูดแบบเพื่อนๆก็เลยมีพูดกูมึงมั่งก็เลย <laughs> มนสันก็เลยไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าขึ้นนั่น
โอเค
นะ
สวัสดีครับผมธีรวิทย์จารุวัฒน์ครับหนึ่งทับสาม
หนึ่งทับสามอ๋อ
สองทับแปดสามทับสิบ สี่ทับสิบสี่ห้าทับเก้า
โอ้เก่งเขาจำได้หมดเลยที่มาผมไม่อยากรู้ที่มาของชื่ออ่ะ
ผม ผมเนี่ยไปแซวเขาว่าเป็นไอ้ไอ้คนลาวคนลาวนี่คือไอ้เต็กโกเต็ก คือเขาชื่อโกวิท
อ๋อคุณโกวิท
มันก็เรียกผมเป็นเขมร
เปิดแล้ว
มันก็เรียกเป็นเขมรทุกวันนั้นก็เรียกว่าเหม็นก็เพี้ยนเป็นเหม็นบ้างเหม็นบ้างพอไปเรียนวิศวะจุฬาคนก็เรียกไอ้เหม็นเพราะว่าแบบ แสบนิดๆตัวแสบนิด
เดี๋ยวก็
ๆอยู่ไปอยู่มาก็เอ่อผมเป็นประธานรุ่น วิศวะจุฬารุ่นห้าเก้าก็เข้าสองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็ ประธานรุ่นครับทุกวันนี้ยังทำหน้าที่ประธานอยู่เลย แล้วทำหลายอย่างทั้งเล่นฟุตบอลเล่นดนตรี
ว่ายน้ำว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำ
อ๋อตอนนี้เป็นเป็นเป็นประธานชมรมว่ายน้ำของโปโลคลับ
โอ้เก่งมากนะคนรุ่นเรานี่ว่ายน้ำเป็นกิโล
วันนี้ก็ว่ายมาสองกิโล
โอ้
เกินหน่อยๆด้วยวันนี้ก็ยินดีมาเล่นดนตรีให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าหมอหมูก็แกมบังคับให้มาเล่น <laughs> ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ครับครับ